เหตุการณ์เครื่องบินตกที่เกาหลีใต้ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ตอนนี้เรารู้อะไรแล้วบ้าง TNN WORLD สรุปให้ฟังครับ เครื่องบินที่ประสบอุบัติเหตุในเกาหลีใต้ มีจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 181 คน เป็นผู้โดยสาร 175 คนและลูกเรือ 6 คน ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้คาดว่าผู้โดยสารและลูกเรือเกือบทั้งหมดอาจจะเสียชีวิต ขณะนี้มีผู้รอดชีวิตเพียง2คนเป็นลูกเรือทั้ง2คนที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากซากของเครื่องบินที่ไฟไหม้ มีข้อมูลว่ามีผู้โดยสารที่เป็นคนไทย2คนบนเครื่องบิน ขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโซลกำลังติดตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้ ภาพจากฟุตเทจแสดงให้เห็นขณะที่เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์และชนเข้ากับกำแพงจนไฟลุกท่วมเครื่องบิน ซึ่งเครื่องบินลำที่เกิดเหตุคือเครื่องบินโบอิ้งเที่ยวบินที่ 7C2216 ของสายการบิน JejuAir บินออกจากกรุงเทพสู่สนามบินมูอัน จังหวัดชอลลาใต้ ห่างจากกรุงโซล 288 กิโลเมตร ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ แต่หน่วยดับเพลิงเชื่อว่าเกิดจากฝูงนกบินชนเครื่องบิน และสภาพอากาศที่เลวร้าย